รอยยิ้มคือภาษาสากลของความสุข และสำหรับฮาร์เบอร์แลนด์ รอยยิ้มของเด็กๆ และครอบครัว คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราสร้างโลกแห่งความสุขขึ้นมา ปีนี้ฮาร์เบอร์แลนด์ได้จัดกิจกรรมพิเศษ HarborLand International Presenter Award 2025 เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กๆ และครอบครัวชาวไทย ได้เป็นตัวแทนแห่งรอยยิ้ม เดินทางไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ที่ฮาร์เบอร์แลนด์สาขาแรกในต่างประเทศ นี่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือการส่งต่อความสุข จากไทยสู่โลกกว้าง
ป๊าป๊าดวงครับ
มามีแยมค่ะ
ยูโดครับ5 ขวบครับ ชื่อมิลินนะคะ มากับพ่อเต้นและปิ้นแม่ใหม่ อายุ5 ขวบค่ะเอลชื่อเอเลีย ชื่อเอลิชา เจอกันที่ฮาร์เบอร์แลนด์มาเลเซียค่ะ
ทุกย่างก้าวของพวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความภูมิใจ ในคำว่า ตัวแทนรอยยิ้มไทย แม้จะต่างภาษาต่างสถานที่ แต่รอยยิ้มคือสิ่งที่เชื่อมเราไว้ด้วยกัน
We can really feel the joy from the Thai families. Their smiles are so genuine.
และนี่คือความหมายของคำว่า Bring Thai Smile to the world.
เคยครับ สาขาเก่งเลยอากมัยครับ รู้สึกแบบ
ตื่นเต้นไหม
รู้สึกตื่นเต้น อยากมาอีกเยอะๆเลยครับ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ดีใจน้ำตาไหลเลยป่ะ
ใช่ หนูดีใจมากเลยค่ะ
ครอบครัวเราก็ปกติก็เล่น HarborLand แบบเกือบจะทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่เล่นในร่มแล้วก็มีแอร์ มีอะไรกล้ามเนื้อมัดเล็กอะมัดใหญ่คือได้หมด แล้วก็ได้เรียนได้เล่นศิลปะด้วยเวลาแบบเลิกเรียนเราก็จะแวะไปเล่นใช่ไหมเราก็เล่นไปปกติของเราอยู่แล้ว แต่พอแบบมีคลิปมีอะไรให้ส่งเข้าประกวด เราก็เลยรู้สึกว่าลูกเราเล่นที่นี่เขามีความสุขจริง ๆ เราก็อยากให้ทางทีม HarborLand ได้เห็นว่า ทุกสิ่งที่เขา ตั้งใจนำแต่ละโซนแต่ละโซนมาให้เด็กๆเล่นเนี่ยมันมีความสุขจริง ๆ นะ แล้วก็เลยถ่ายทอดมาเป็นบรรยากาศในคลิป
รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกว้าวค่ะ ใหญ่ค่ะ So excited. Power Town
ฮาร์เบอร์ทาวน์ค่ะ
โลโลสไลด์อันนี้เอาไว้ที่ตักตาย
อ๋อ Sand Factory
ใหญ่ใหญ่สะอาดมากเลยครับ ปลอดภัยมากเลยครับ สนุกกว่าสวนสนุกที่อื่นอีกครับ Everything ชวนเพื่อนๆมาสนุกกัน
ส่งคลิปส่งอะไรมาเนาะเพื่อร่วมสนุกกันนะคะ ก็คือจะได้มีโอกาสดีๆ อะไรแบบนี้เนาะค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
มันสุดยอด สนุกมากมาก I love it
ทุกภาพทุกเสียงหัวเราะคือแรงบันดาลใจที่เราอยากส่งต่อ ฮาร์เบอร์แลนด์จะยังคงเดินหน้าสร้างพื้นที่แห่งความสุข และรอยยิ้มไทยจะยังคงเดินทางต่อไปสู่ทุกมุมโลก